สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ว่าตัวคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ ใครที่ผูกดวงมาแล้วเป็นชาวธาตุไฟนะคะ ก็ฟังได้ทุกคนนะคะ เอาละค่ะ อดีตที่ผ่านมา คุณธาตุไฟ คุณทำงานทำเงินหาเงิน หาเงินเพื่อที่จะ ทำให้ตัวคุณรู้สึกว่า มันเหมือนกับคุณมีพลังในการ ทำงานทำเงินมากเลยค่ะ เพื่ออะไรคะ เพื่อจะมา support ใครสักคนหรือเปล่า นี่แหละค่ะ เป็นความรู้สึกของคุณที่ว่าการที่คุณได้มาทำอะไรแบบนี้ คุณจะมีเป้าหมายบางอย่างที่จะก้าวเดินต่อไป แล้วคุณก็รู้สึกว่าสิ่งต่างๆที่คุณได้กระทำมา มันเป็นความรู้สึกที่เบาสบายเหมือนกับว่า ตัวคุณเองอะ อาจจะไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปได้ทำบุญไปเพิ่มพลังเพิ่มบารมีตัวเองมาก็ได้นะคะ หรืออยากจะอยู่ตัวอยู่แบบเงียบๆสงบสงบก็ได้ค่ะ หรือตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีความรู้สึก หวังดีกับคู่ของคุณอยู่นะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณหรือใครก็ตามที่ทำคือคุณน่ะ จะได้รับข่าวข่าวเรื่องราวของ คนคนนั้นที่คุณอยากรู้ค่ะ คุณจะรู้ คุณจะได้เห็น คุณจะได้เจอ ได้พบกับอะไรต่างๆที่คุณอยากจะรู้ เพราะว่าเรื่องหลายเรื่องที่คุณอยากจะรู้อะ บางครั้งที่มันเคยปกปิดหมกเม็ดไว้ เรื่องราวต่างๆ สิ่งไหนที่ใครทำอะไรกับคุณไว้ มันจะถูกเปิดเผยออกมาค่ะ มันจะถูกเป่าประกาศออกมา หรือตัวคุณเองไปทำอะไรกับใครไว้ เรื่องราวเหล่านั้นมันก็จะกลับมาหาตัวคุณนะคะ ตัวคุณเองอะได้เริ่มต้นทำอะไรไปแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณได้ คบได้เจอใครสักคนหนึ่ง แต่มันเป็นความรู้สึกที่ตื่นเต้นสนุกสนานแล้วก็ชอบมาก เหมือนกับความรักของเด็กๆอะค่ะ เหมือนกับคุณกำลังเริ่มเริ่ม balance เริ่มคุยกับใครสักคนเป็นความรักที่ มัน ทำให้คุณรู้สึกว่า มีพ่อแง่แม่งอนกัน มีความรู้สึกว่าคุณ มีความรักที่เริ่มต้นเหมือนตอนคุณเด็กๆเลย เป็นการเริ่มต้นใหม่ balance อารมณ์หัวใจของตัวเองด้วยใครสักคนหนึ่ง แต่มันไม่ได้เติมเต็มความรู้สึกนั้นจริงๆ คุณเห็นไหมคะว่า สีถ้วย ชายคนนี้ก็มองถ้วยที่อยู่ข้างหน้าถึงแม้ว่ามีใครหยิบยื่นเข้ามา อาจจะเป็นไปได้ว่ามีคนเข้ามา หาคุณ มาพูดมาคุยกับคุณ แต่คุณยังไม่ได้สนใจอะไรก็ได้นะคะ มันอาจจะมีใครก็ตามที่เข้ามาแล้วเอาความรู้สึกดีๆมาให้คุณ แต่ตัวคุณเองก็ยังไม่ยอมเปิดใจมากสักเท่าไหร่นะคะ ความรักครั้งเนี้ยมันอาจจะเป็น The Devil มันเป็นความรักเป็นความรุ่มหลง มันมีโซ่มีพันธนาการที่คุณไม่สามารถจะหลุดพ้นในเรื่องตรงนี้ก็ได้ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่ามีใครสักคนเข้ามาหาคุณ แต่เขาหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่าง อาจอยากจะได้เซ็ก อยากจะได้อะไรจากคุณก็ได้ คนคนนี้เข้ามาแบบ มืดๆ มาแบบสีเทาอะค่ะ มันมาแบบไม่ชัดเจน อะไรก็ตามที่คุณเคยอยากจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่มันเหมือนถูกดึงกลับไปให้ไปอยู่ในความสัมพันธ์แบบนั้นเหมือนเดิมก็ได้นะคะ คนคนนี้มันเหมือนกับ อืม มันบอกไม่ถูก มันดึงดูดคุณด้วย ด้วยความสัมพันธ์อะไรบางอย่างอะค่ะ เจ็ดเหรียญ เห็นไหมคะว่าชายคนนี้เขาขุดเหรียญ ขุด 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 แล้วก็ มันก็ขุดอะค่ะ มันก็แค่นั่งมอง เหมือนคุณกำลังมองหาอะไรบางอย่าง คุณอาจจะได้ กลับไปอยู่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ได้ หรือตัวคุณเองก็รู้สึกว่าคิดถึงอดีตเก่าๆ หรือคิดถึงอะไรบางอย่างที่เคยมีเคยดีต่อกันก็ได้นะคะ มีการกลับมา กลับมาเหมือนกับตัวคุณเนี่ยค่ะ คุณเห็นผู้หญิงคนนี้ไหมคะ เขาวิ่งกลับมาที่บ้าน เขา มันมีคนคนหนึ่งรอเขาอยู่ตรงนั้น คุณเคย คุณอาจจะเคย เขาเรียกว่าอาจจะเคยมีครอบครัวอยู่ แล้วมันเคยหันหลังให้กัน แล้ววันนี้คุณอาจจะอยากกลับมาเป็นครอบครัวกันก็ได้นะคะ แต่รู้สึกว่า เหนื่อยก็เหนื่อย อยากจะพัก ชายคนนี้เขาขี่ม้า เห็นไหม ม้ามันเหนื่อย อยากจะพัก อยากจะกินน้ำบ้าง มันก็ ไม่ไป ไม่ ไม่ไปตามที่ชายคนนี้เขาสั่ง ม้ามันก็อยากจะหยุดพัก ต่อให้วิ่งเหนื่อยแค่ไหนอะค่ะ บางทีอะคุณกับเขาอาจจะอยู่ห่างกันก็ได้ มันอาจจะมีการเดินทาง อาจจะมีระยะทางก็ได้นะคะ ที่ทำให้ เป็นอุปสรรคในการที่คุณกับเขาจะได้พบได้เจอกันนะคะ The Magician ตัวคุณเองเก่งนะคะ ชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู คุณทำอะไรได้ทุกอย่างค่ะ ทำทุกอย่างจริงๆ คือรอบด้านเนี่ยคือคุณเป็นคนเก่งค่ะ สามารถพลิกแพลง กับสถานการณ์ต่างๆได้ แล้วก็รับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ที่คุณได้พบได้เจอมาได้ ตัวคุณอาจจะ เจอเหตุการณ์คับขันอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องแก้ไขปัญหาแบบปัจจุบันทันด่วนไปเลย The Chariot คุณเป็นคนเก่งค่ะ คุณสามารถควบคุมคนที่อยู่รอบข้างของคุณได้ มันเหมือนกับว่ามันเป็นการต่อสู้ที่คุณจะต้อง มีชัยชนะกลับมา มันเหมือนกับตัวคุณน่ะ เป็นผู้นำ เป็นผู้นำในเรื่องต่างๆหลายๆเรื่อง ตัวคุณอาจจะรู้สึกว่า คุณอาจจะเป็นผู้นำในด้านการทำงานก็ได้ หรืออาจจะเป็นผู้ ผู้ต้อง เขาเรียกว่าอะไร คอยรับมือกับคู่ของคุณอยู่เสมอๆก็ได้นะคะ ไม่ว่าเรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้นคุณก็ได้ The Wheel of Fortune เป็นกงล้อแห่งโชคชะตา เคยทะเลาะเบาะแว้งกันมามากแค่ไหนอ่ะ มันก็กลับมาอยู่ในวัฏจักรเดิมๆ ในแบบเดิมๆ ที่มันเคยเป็นอยู่อะค่ะ วงล้อแห่งโชคชะตานี่ก็หมายถึงการกลับมาเจอกับสิ่งอะไรบางอย่างที่ ที่เราต้องเจอเป็นเหตุการณ์เดิมๆ ซ้ำๆ ที่มันไม่สามารถแก้ไขได้สักทีอะค่ะ หรือไม่ตัวเองอาจ คุณอาจจะเจอเรื่องราวเดิมๆ ที่เคยเจอกับคู่ของคุณมาก่อน ถึงแม้ว่าตอนนี้คุณมีคู่ใหม่แล้ว แต่มันก็ยังเป็นเหตุการณ์เดิมๆก็ได้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกอิจฉาก็ได้ คุณอาจได้เห็นเขามีความสุข คุณก็อาจจะแอบส่องแอบมองเขาอยู่ก็ได้ เห็นชายคนที่อยู่ด้านหลังนี้ไหมคะ เขาแอบมองผู้หญิงคนนี้อยู่ ผู้หญิงคนนี้กำลังมีความสุขอยู่ เขามองความสุขของผู้หญิงคนนี้แล้วเขาก็รู้สึกว่า ทำไมผู้หญิงคนนี้มีความสุขจังเลย ทั้งๆที่เขากำลังมีความทุกข์อยู่ เขายังกอดเหรียญไว้อยู่ ชายคนนี้ก็ยังกอดเหรียญกอดความรู้สึกก็คือเหมือนกลับเข้าไปเป็นห่วงเป็นใยคิดถึงแต่เรื่องของใครสักคนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ราชาดาบ ตัวคุณก็เลยรู้สึกว่า บางทีอะตัวคุณอาจจะใช้คำพูดแรงๆกับคู่ของคุณก็ได้ หรือคู่ของคุณน่ะ ใช้คำพูดไม่ดีกับคุณก็ได้ มันเคยทะเลาะเบาะแว้งกันมา มันเคยมีความสูญเสียกันมา แล้วก็คุณก็กลายเป็นคนชนะ ไม่ว่าเรื่องราวเคยเกิดขึ้นอะไรยังไงแบบไหนนะคะ ตัวคุณเองอ่ะ ก็รู้สึกว่าอยากจะเอาชนะ เขาให้ได้ค่ะ เจ็ดไม้เท้า เจ็ดไม้เท้านี่ก็หมายถึง ไม่ว่าเรื่องราวจะทะเลาะเบาะแว้งกันยังไง คุณอาจจะ เครียด อาจจะคิดคิดมาก อยากจะกลับ มา อยากจะเจอกับใครสักคน อยากจะให้ความรู้สึก เดิมๆของคุณได้กลับมาก็ได้นะคะ หรือ ตัวคุณเองรู้สึกว่าเหนื่อยอะค่ะ เหนื่อยที่จะ ที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะว่าบางทีคู่ของคุณอันยังอาจจะไม่ลืมคนเก่าๆก็ได้ มันเหมือนมีอุปสรรค ทำให้คุณเหนื่อย เหนื่อยจริงๆ เห็นราชินีไม้เท้านะ เขาเหนื่อยกับงานนอกบ้าน เขากลับเข้ามานอนแอ้แพ้อยู่ใน โซฟาเนี่ยค่ะ ไม่ได้เก็บของเลย ทิ้งดอกไม้ ทิ้งไม้เท้า ทิ้งหมวกไว้ คือเหนื่อย อยากจะพักผ่อน อยากจะ ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง คิด แล้วก็พัก กับหัวใจอะค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดู ไพ่สรุปของ ชาวธาตุไฟกันนะคะว่า ตัวคุณน่ะ เป็นยังไง ตัวคุณก็เป็นแบบนี้ไม่ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง ตัวคุณยังคิดถึงเขายังคิดถึงอดีตคิดถึงอะไรต่างๆที่มีมาด้วยกัน ยังคิดถึงกันและกันอยู่เสมอ แต่ก็ยังอยากจะทิ้งเรื่องราวต่างๆ คุณเป็นคนเก่งค่ะ เป็นคนเก่ง แล้วก็เป็นคนฉลาด สามารถแก้ไขปัญหาอะไรได้ แต่บางทีตัวคุณอาจจะลึกลับซับซ้อน บางที เข้าถึงยากก็ได้นะคะ เขาอาจจะไม่รู้วิธีเข้าหาคุณ หรือไม่ก็รู้สึกว่าตัวคุณน่ะมีอะไรซับซ้อน จนเขา ไม่รู้ คือแบบเดาใจคุณไม่ถูก เพราะว่าบางทีตัวคุณอาจจะมีความคิดอะไรต่างๆที่ไม่เหมือนเขาไม่เหมือนเดิมก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคู่ของคุณกันค่ะชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ เมษสิงห์ธนู Five of Swords The Star Six of Cups King of Cups Page of Wands Justice Ace of Cups Nine of Pentacles The Death Two of Pentacles Temperance The Hermit Nine of Cups Ten of Cups แล้วก็ Four of Pentacles อืม คู่ของคุณ บางทีอะเรื่องราวของคุณสองคนมันเป็นเจ็บปวด มันเป็นเรื่องวุ่นวาย เป็นเรื่องที่ตัดสินใจยาก แต่ตัวเขาอะก็เหมือนกับว่า ได้ตัดสินใจไปแล้ว ทำอะไรไม่ได้แล้ว เหนื่อยหนัก คิดมาก เครียด แล้วก็มีความวุ่นวาย กับคนหลายๆคนอยู่นะคะ The Star มันมีแสงสว่าง มันมีหนทางที่จะทำให้เขาได้เลือกว่าเขาจะต้องทำอะไรอะค่ะ แต่ว่ามันก็เป็นแสงแห่งดาว เป็นแสงสว่างเล็กๆที่เขาได้ได้เดินทางออกมาแล้ว ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแสงน้อย แต่เขาก็ได้ทำมันไปแล้วนะคะ ตัวเขาก็คิดถึงคุณค่ะ Six of Cups มันมีความรู้สึกดีๆอยู่ตรงนั้น นึกถึงอดีต บางทีอาจจะมีการอยากจะมาง้อ อยากจะมาขอคุย อยากจะมาเริ่มต้นกันใหม่ๆก็ได้นะคะ ความรู้สึกนั้น เขาก็อยากจะเข้ามา เขาได้มาเริ่มต้นมอบแต่สิ่งดีๆให้คุณ เขาก็อยากจะมาพูดคุย เห็นไหมคะว่าเด็กคนนี้บินขี่ไม้กวาดบินมาเลยค่ะ ถือถ้วยกับหัวใจมาด้วยนะคะ แล้วเขาก็ได้ตัดสินใจแล้วหนึ่งดาบ ตัดสินใจอย่างแน่วแน่มั่นคงแล้วว่าสิ่งสิ่งนี้ที่เขาจะต้องได้ทำอ่ะ เขาจะต้องทำมันมาให้ได้อะค่ะ บางทีเรื่องราวต่างๆ เขาอาจจะยังชั่งใจอยู่ก็ได้ว่าการที่คบกับคุณนะจะควรจะคบแบบไหน มันมีทั้งดำทั้งขาว คบในกับคุณแล้วรู้สึกดีกับไม่ดีมันกำลังชั่งใจอยู่ว่าอยู่กับคุณแล้วมีความสุขขนาดไหนนะคะ Ace of Cups อืม เขาสามารถเติมเต็มความรู้สึกของเขาได้ด้วยตัวเอง บางทีความรู้สึกนั้นน่ะมันมากจนคุณรู้สึกได้เลยว่าเขาทำไมอยู่ได้ด้วยตัวเอง ทำไมเขาดูดีมีความสุขก็ได้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเห็นไหมว่า เมื่อก่อนที่มีคุณอยู่ เขาเป็นอีกแบบนึง แต่ตอนนี้เหมือนกับห่างๆกันแล้วเขาเปลี่ยนไปก็ได้นะคะ เขารู้สึกว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้สนใจในเรื่องที่ สิ่งที่มีอยู่รอบตัว แต่เขากำลังสนใจในสิ่งที่เขาต้องการนะคะ เห็นไหมคะว่าเด็กผู้หญิงคนนี้มีทั้งแอปเปิลมีทั้งเหรียญ มีทั้งไวน์ มีอะไรมากมาย อยู่รอบๆตัวเขาเป็นสิ่งดีๆทั้งนั้น แต่เขาก็ไม่ได้สนใจค่ะ เขาสนใจแต่สิ่งที่เขาต้องการ เขาอยากจะนั่ง อ่านหนังสือในแบบที่เขาอยากจะรู้ The Death มันได้จบเรื่องราวร้ายๆที่เขานี่ไปแล้ว เขาได้ตัดความรู้สึกที่แย่ๆออกไปหมดแล้วด้วยตัวของเขาเองนะคะ บางทีคุณกับเขาอาจจะเคยทะเลาะเบาะแว้ง อาจจะมีเรื่องที่ทำให้เสียอกเสียใจกันมา แต่เขาลืมมันไปหมดแล้วค่ะ มันจบลงไปแล้ว เรื่องราวหลายๆเรื่องที่ทำให้เขาไม่สบายใจนะนะคะ เขาก็สามารถ balance ใจตัวเองมีทางเลือก กำลังเรียนรู้ กำลัง balance อยู่ว่า ความรู้สึกของเขาอะ มันเป็นยังไง เป็น infinity เหรียญสองเหรียญ เขาก็ยังอยากจะ ทำให้คุณรู้อะค่ะว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ บางครั้งเขาอาจจะดื้อก็ได้ยืนกระต่ายขาเดียว เห็นไหมคะว่าผู้หญิงคนเนี้ยเหมือนกับเก่งฉลาดแล้วก็สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง ถึงแม้ว่าบางครั้งเขาอาจจะเป็นคนที่รักสงบก็ได้ The Hermit อยากจะใช้สมาธิ อยากจะอยู่กับตัวเอง อยากจะสันโดษ อยากจะ เขาเรียกว่าอยากจะถอยห่างจากผู้คนไปอยู่คนเดียวแบบสันโดษก็ได้นะคะ เพื่อที่จะเติมเต็มชีวิตของเขา เห็นไหม เขามีถ้วยอยู่ด้านหลัง เขาไม่ได้สนใจเลย เขาสนใจแต่บรรยากาศที่อยู่ด้านหน้า บางทีอะ ทุกวันนี้ คู่ของคุณนะคะ ชาวธาตุไฟ เขาคิดว่า เรื่องราวหลายๆอย่างมันเหนื่อย เขาก็อยากจะหยุดพัก อยากจะ พักผ่อน ยังไม่อยากจะคิดเรื่องรักเรื่องอะไรก็ตามที่ทำให้เขารู้สึกว่า เหนื่อยหนักอะค่ะ แต่จริงๆแล้วอะ มันมีความเป็นครอบครัวอยู่ คุณกับเขายังรู้สึกว่าอยากจะกลับเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์ของครอบครัวอยู่ก็ได้นะคะ เห็นไหมเขาก็นั่งกลับมาคิดถึงเรื่องราวต่างๆ นั่งทับเหรียญไว้ นั่งทับความรู้สึกนั้นไว้ เอาละค่ะ ชาวธาตุไฟคะ ไม่ว่าความรักของคุณจะเป็นอย่างไร ตัวคุณเองนะคะ รู้ดีค่ะว่าคุณรู้สึกยังไง ถึงแม้บางครั้งเราไม่สามารถบังคับใครให้มาอยู่ในความสัมพันธ์ของเราได้ ดังนั้นในเมื่อโชคชะตา ได้ส่งใครคนหนึ่งเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แล้วคุณได้เรียนรู้แล้วว่าเขาเป็นแบบไหน ดังนั้นก็ขอให้คุณนะคะ ยอมรับในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นไม่ว่าดีหรือร้ายคุณก็ต้องยอมรับค่ะ โชคชะตาได้ส่งคนคนหนึ่งมาให้เรา แต่โชคชะตาไม่สามารถรักษาคนคนนั้นไว้ให้เราได้นะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เป็นของเรา วันหนึ่งเมื่อถึงเวลามันก็จะกลับมาอยู่ในมือเรา แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งมันไม่ใช่ของเรา สิ่งสิ่งนั้นมันก็ต้องจะกลับไปหาเจ้าของเขาอยู่ดีค่ะ เราไม่สามารถยื้อมันได้ แต่เราสามารถทำใจของตัวเองให้อยู่เป็นปกติได้นะคะ เอาละค่ะ ขอให้ชาวธาตุไฟนะคะ ทุกๆคน โชคดีในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ